พระเจ้า พระเจ้ามันคือพระเจ้าแน่ๆจริงหรือไม่พระเจ้าออกมาจริงแล้วหรือภัยพิบัตินี้มนุษย์ยากที่จะต่อกรอย่างแน่นอนแล้วใครกันล่ะที่จะต่อกรกับมันได้ภัยพิบัติระดับพระเจ้า ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอเพื่อนๆกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพระเจ้าให้รอดพ้นจากเงื้อมือของไซตามะด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มังงะวันพั้นแมนในหมัดที่ 138 นั้นมีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลยครับและสิ่งที่น่าสนใจเอามากๆอย่างหนึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ปรากฏตัวขึ้นมาในตอนท้ายเรื่องที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่แต่ลักษณะของมันหลายๆคนนั้นคาดเดาไปต่างๆนานาทฤษฎีของแต่ละคนนั้นมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนครับว่าเพื่อนที่ให้ข้อมูลมานั้นเขาคิดเห็นอย่างไรครับอย่างแรกตัวนี้นั่นก็คือตัวที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้ามนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับพระเจ้าและเรียกตัวเองว่าพระเจ้าพระเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ให้พลังกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรมากมายเลยยกตัวอย่างเช่นราชายาจกยกตัวอย่างเช่นชัยโคสที่รักของผมและอาจจะรวมไปถึงวัคซีนแมนที่โลกใบนี้ให้พลังแก่เขาความเป็นจริงอาจจะเป็นพระเจ้านี้ก็ได้เพื่อนๆนั้นดูลักษณะของมนุษย์ประหลาดตัวนี้ลักษณะคล้ายๆกับพระเจ้าเป็นอันมากอาจารย์วันเคยวาดพระเจ้ามาแล้วครับถ้าหากใครจำได้พระเจ้าตัวนี้มีลักษณะอันใหญ่ยักษ์และมีลักษณะผิวขรุขระคล้ายๆกับดวงดาวภาพที่เราได้เห็นนั่นก็คือจังหวะที่ไซโคสนั้นได้พลังมานั่นเองเป็นร่างของพระเจ้าที่มีลักษณะทรงกลมนั่นเองแต่มาในคราวนี้มาทั้งตัวเลยทีเดียวหากว่าเราจะมาเทียบกันระหว่างพระเจ้ากับวัตถุทรงกลมที่ไซโคสยื่นมือเข้ามาหานั้นสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันเราจะสังเกตเห็นว่าศีรษะของพระเจ้ากับวัตถุทรงกลมนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆเลยครับหลายๆคนเลยเข้าใจและมั่นใจเลยว่าตัวนี้ก็คือพระเจ้าแต่เราก็จะไม่คาดหวังว่าจะใช่จริงหรือไม่เพราะบางครั้งบางคราวอาจารย์วันและอาจารย์มูรตะอาจจะสับขาหลอกเราก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้นั้นเราเดาไม่ออกเลยว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรฉบับรีเมคใหม่ของอาจารย์มูรตะนั้นมันกำลังเข้มข้นและคู่ขนานไปกับฉบับอาจารย์วันนั่นเองครับอาจจะมีเนื้อหาหลายๆเนื้อหาที่มันถูกดัดแปลงไปและมันถูกสอดแทรกเข้ามาครับตอนนี้มันโคตรจะเข้มข้นและก็มีปริศนาหลายๆอย่างในฉบับรีเมคที่มันเกิดขึ้นและในตอนหลังจากนี้ไปความตื่นเต้นที่พวกเรายากจะคาดเดานั้นมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับและด้วยเหตุผลนี้ความสนุกและความน่าตื่นเต้นมันก็จะมีมากตามไปด้วยอาจจะมีทฤษฎีมากมายที่พวกเราจะต้องมาพูดคุยกันในโลกของวันพั้นแมนเพื่อนที่ฟังมาถึงณตอนนี้ก็คงจะแอบคิดในใจกันว่าผมนี้นอกบทใช่หรือไม่ใช่แล้วครับผมนอกบทไปไกลมากเลยเอาเป็นว่ามาดูทฤษฎีในตัวที่2ที่เพื่อนๆหลายๆคนนั้นเข้าใจว่าเขาคือตัวอะไรกันแน่ ตัวที่อยู่ในตอนท้ายบทนั้นมันคือบาสที่หายไปนานและในตอนนี้บาสนั้นได้ซึมซับพลังของลูกบาศก์ที่ไซตามะนั้นไปหยิบออกมานั่นเองครับทฤษฎีนี้ก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจเช่นเดียวกันอีกหนึ่งทฤษฎีนั่นก็คือกาโร่ที่หายไปตัวนี้อาจจะเป็นกาโร่ร่างปีศาจก็ได้ร่างปีศาจที่อาจารย์วันนั้นอัพพลังให้อย่างมหาศาลและอาจารย์มุรตะก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามนั่นเองทฤษฎีนี้ก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับและอีกหนึ่งทฤษฎีที่ผมไปเจอมาใหม่นั่นก็คือตัวนี้อาจจะเป็นดาร์กชายก็ได้ ดาร์กชายร่างจริงนั้นไปอยู่ข้างบนแต่ว่าจิตของดาร์กชายตอนที่กำลังซึมเศร้านั้นยังอยู่ข้างล่างทฤษฎีนี้ก็ทำให้ผมงงเป็นอันมากเลยครับเอาเป็นว่าผมไม่ค่อยเข้าใจทฤษฎีนี้ผมขอตัดออกไปเลยแล้วกันนะครับทฤษฎีในเรื่องของดาร์กชายเอาเป็นว่าขำๆครับเมื่อในตอนที่ 138 ออกมาไม่ใช่เพียงแค่แฟนคลับชาวไทยเท่านั้นที่ให้ความสนใจแฟนคลับของชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้เป็นอันมากเช่นเดียวกันครับและมีหลายๆช่องชื่อดังนั้นก็ฟันธงไปเลยว่าตัวภัยพิบัติที่ไซตามะและแฟลชประกายแสงรวมถึงมานาโกะนั้นได้พบเจอตัวนี้เป็นพระเจ้าอย่างแน่นอนส่วนในช่องนี้ก็ยังไม่ฟันธงครับว่าเป็นพระเจ้าจริงหรือไม่แต่ผมนั้นค่อนข้างที่จะเห็นด้วยส่วนเพื่อนๆนั้นเห็นด้วยหรือไม่ก็อย่าลืมบอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับคอมเมนต์บอกกันว่าเห็นด้วยหรือไม่กับทฤษฎีว่าตัวนี้คือพระเจ้าตัวจริงผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนนั้นคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปส่วนผมนั้นก็เชื่อมโยงกันแบบนี้ครับในตอนที่ 137 ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในมือของบาสนั่นก็คือลูกบาศก์สี่เหลี่ยมขนาดเล็กแต่ว่าบาสนั้นก็ถือได้อย่างง่ายดายนะดูลักษณะแล้วดูเหมือนว่าลูกบาศก์นี้จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเพราะว่าบาสนั้นถืออย่างง่ายดายแต่ว่ามันก็มาเฉลยอีกครั้งหนึ่งครับว่าลูกบาศก์นี้มันโคตรจะหนักเลยตอนที่ไซตามะนั้นทิ้งลงกับพื้นลูกบาศก์นั้นจมลงไปกับพื้นดินแสดงให้เห็นว่าลูกบาศก์นี้มีน้ำหนักหรือมวลที่หนักเอามากๆเช่นเดียวกันถ้านับตามไทม์ไลน์ของเรื่องวันพั้นแมนนั้นบาสได้ถือลูกบาศก์ตอนที่บาสนั้นไปช่วยทัตสึมากิในวัยเด็กนั่นเองเมื่อ 18 ปีก่อนและบาสก็หายไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วแสดงว่าลูกบาศก์นี้มันอาจจะถูกใช้งานเมื่อ 18 ปีก่อนก็เป็นไปได้ลูกบาศก์นี้อาจจะมีคุณสมบัติพิเศษในการเปิดมิติอะไรสักอย่างหนึ่งบาสนั้นต้องการลูกบาศก์นี้เพื่อไปใช้งานผมนั้นแอบเดาว่าบาสอาจจะไปค้นพบมนุษย์ประหลาดหรือภัยพิบัติระดับพระเจ้าเกิดขึ้นและบาสเองก็ไม่สามารถที่จะต่อกรได้บาสเลยทำได้แค่เพียงหาบางสิ่งบางอย่างที่จะมาผลึกมันไว้นั่นเองและรอวันที่ใครสักคนสามารถต่อกรกับมันได้หรือสามารถจัดการกับมันได้เกิดขึ้นมาและในตอนนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่าคนคนนั้นได้บังเกิดขึ้นมาแล้วและคนคนนั้นก็ดันมาเจอกับสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้เอาเต็มๆครับหวังว่าจะไม่โดนหมัดเดียวจอดนะตัวผมนั้นแอบหวังเล็กๆครับว่ามนุษย์ประหลาดตัวนี้อาจจะต่อกรกับไซตามะได้หรือทำให้ไซตามะเลือดตกยางออกได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วขอเถอะขอให้มีมนุษย์ประหลาดที่สามารถต่อกรกับไซตามะได้อย่างสนุกครับด้วยสาเหตุที่มนุษย์ประหลาดตัวนี้ถูกขังเอาไว้มันเลยใช้พลังของตัวเองได้อย่างไม่เต็มที่นั่นเองเพราะถูกขังไว้ในมิติของเวลามันนั้นทำได้เพียงแค่ส่งถ่ายพลังของมันนั้นให้กับใครบางคนเพื่อจะมาทำลายมนุษยชาติหรือช่วยจัดการกับบาสเพื่อมาเปิดประตูมิติแห่งนี้นั่นเอง คล้ายๆกับเฝ้ารอวันที่จะไปล้างแค้นบาสนั่นเองครับทฤษฎีนี้ผมคิดเอาเองนะครับถ้าหากว่ามันถูกเนี่ยก็คอมเมนต์คำว่า1บวกให้ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าชอบใจแล้วมารอดูกันว่ามันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าไม่ใช่ บวก1ครับพิมพ์คำว่าบวก1นะครับแต่ถ้าหากเป็นแบบนั้นมนุษย์ประหลาดตัวนี้ที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าเนี่ยมันไม่ต้องรอนานแล้วครับเพราะในตอนนี้มีคนหลงทางได้มาเปิดประตูมิติของมันออกเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็แอบคิดในใจว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นพี่ไซตามะเนี่ยผมและทุกคนนั้นก็คงจะเฮ้ยเหมือนกันครับว่าชะตากรรมของมนุษย์ประหลาดตัวนี้มันจะเป็นอย่างไรเพราะคนที่ไปพบเจอนั้นคือไซตามะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับบทการวิเคราะห์ของผมในคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับทฤษฎีของผมและทฤษฎีของคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันหรือเพื่อนๆมีทฤษฎีของตัวเองก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับสรุปเลยว่าตอนนี้ผมเองก็ไม่กล้าฟันธงครับว่าตัวนี้คือพระเจ้าแต่ถ้าหากมันเป็นพระเจ้าจริงๆคงจะมันและดุเดือดเป็นอันมากเลยและคนที่จะไปเจอกับมันแล้วสามารถไฟกับมันได้คงมีแค่ไซตามะคนเดียวเท่านั้นหากเป็นคนอื่นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าอาจจะตายกันยกโลกเลยก็ได้แม้แต่ตัวบาสเองก็ไม่กล้าจะต่อกรกับมันผมเชื่อแบบนี้ครับและในตอนนี้สิ่งที่จะสามารถต่อกรกับมันได้หรือมันอาจจะสามารถต่อกรกับคนคนนี้ได้ผมไม่มั่นใจแล้วครับว่าใครจะเก่งกว่ากันน่าตื่นเต้นเอามากๆเลยตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรตอนนี้ผมรอติดตามเป็นอันมากเลยอยากจะให้ไซตามะนั้นแวะไปไฟกับตัวนี้สักครั้งหนึ่งครับเข้าไปในประตูมิติและต่อสู้กันในมิตินี้อย่างสุดมันอลังการเอาเป็นว่าผมลุ้นเหลือเกินครับว่าอาจารย์มุรตะนั้นจะวาดสัก 1 2 3 4 5 ตอนที่จะถึงนี้เป็นตอนของไซตามะปะทะพระเจ้าฉบับจริงนั่นเองครับและถ้าเป็นแบบนั้นมีการทำอนิเมะขึ้นมาผมว่าน่าจะจบในอนิเมะภาค 3 นั่นเองครับบอสของภาค 3 น่าจะเป็นพระเจ้านั่นเองและคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอีกนะครับและสุดท้ายเลยผมย้ำนะครับผมย้ำว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่หลายๆคนก็คาดเดากับปริศนานี้แล้วครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ฟังจบมาถึงณตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทฤษฎีของตัวเองเช่นเดียวกันครับว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่มันมีชื่อว่าอะไรมันใช่พระเจ้าหรือไม่หรือเพื่อนๆคิดว่าเป็นบาสหรือเป็นกาโร่หรือเป็นตัวละครอื่นที่อาจารย์มุรตะสร้างขึ้นมาก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับคิดต่างได้เพราะยิ่งเราคิดต่างกันมันจะเกิดทฤษฎีที่หลากหลายนั่นเองครับแล้วมาดูกันว่าทฤษฎีของใครจะถูกครับผมและในคลิปนี้มันก็ยาวเอามากๆเลยเอาเป็นว่าเราตัดจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบและหากใครฟังจบก็อย่าลืมกด5บวกบวก5แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกันและเป็นกำลังใจให้กับมนุษย์ประหลาดตัวนี้เอาตัวรอดหรือชีวิตรอดจากไซตามะครับวันนี้ก็ล่ำลากันเพียงแค่นี้ครับวันนี้รักทุกคนรักมากๆแล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport ครับผมรักทุกคนครับ